สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้จะเป็นตอนที่ 4 ของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีนะครับ โดยจะเป็นผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีตุลย์ราศีพิจิกและก็ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก่อนเข้าสู่รายละเอียดของแต่ละราศีขอทำความเข้าใจให้ผู้ติดตามช่องสาระสำราญได้รับทราบว่าการพยากรณ์ผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีนี้เป็นการพยากรณ์จากการใช้ลัคนาราศี คือพื้นฐานท่านต้องรู้ว่า เจ้าชะตานั้นเกิดในวันเดือนปีเกิดอะไรนะครับที่ไหนเวลาอะไรและนำมาผูกดวงวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยเท่านั้น สำหรับผู้ที่อยากทราบรายละเอียดของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีให้เข้าใจได้ดีขึ้นนะครับท่านสามารถย้อนกลับไปชมในตอนที่ 1ซึ่งเป็นตอนที่อธิบายให้ท่านเข้าใจ ดาวพฤหัสบดีได้ดียิ่งขึ้นและจะช่วยให้ท่าน เข้าใจผลกระทบที่จะมีต่อลัคนาราศีของท่านได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มกันที่ผลกระทบของการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีที่มีต่อชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลธาตุลม ท่านเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานเป็นมิตรกับคนอื่นได้ง่ายนะครับ รักความยุติธรรมไม่ค่อยระวังตัวเองในเรื่องอารมณ์มากนัก ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลอาจมีศัตรูได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะและภพอริของชาวลัคนาราศีตุล หลังจากวันที่ 8 เมษายน 2565 ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรย้ายไปสถิตที่ราศีมีนภพอริได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นเวลาประมาณ 1 ปีนะครับ โดยก่อนหน้านั้นท่านก็จะมีราหูโคจรเข้าสู่ราศีเมษเล็งลัคนาของท่านมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 และมีดาวเสาร์เจ้าเรือนภพพันธุของท่านสถิตลอยที่ราศีมังกร ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมาแล้วช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพที่ 6 ซึ่งเป็นภพอริของชาวลัคนาราศีตุล ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีสุขภาพดีขึ้นนะครับไม่ค่อยจะเจ็บไข้ได้ป่วยบางท่านหากเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายได้เร็ว ชาวลัคนาราศีตุลบางท่านที่มีดาวบาปเคราะห์สัมพันธ์ถึงในพื้นดวงเดิม ท่านก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนบ่อยๆแต่อาการจะไม่หนักมากนัก แล้วก็จะหายจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วนะครับ หรือบางท่านที่ดาวบาปเคราะห์สัมพันธ์ถึงอาจจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ท่านอาจจะมีเหตุให้มีหนี้สินขึ้นได้หรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ทำความผิดพลาดในงานให้เกิดขึ้นได้บ่อยทำให้เกิดค่าใช้จ่ายมากขึ้นหรือมีความเสียหายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีตุลจะขยันขันแข็งในด้านการงานเป็นพิเศษ ท่านจะชอบงานที่มีการต่อสู้แข่งขันทางด้านร่างกายและสมอง ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลซึ่งทำธุรกิจที่ต้องมีการประมูลราคา ประกวดราคาแข่งขันกันในงานราชการหรือเอกชน ท่านจะลงมือเต็มที่ และมีโอกาสสูงมากในการที่จะชนะการแข่งขันการประมูลราคานะครับ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ ถึงท่านมีเหตุจำเป็นให้ต้องลุยงานหนัก แต่ควรระวังอย่าตรากตำหรือหักโหมจนเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้ท่านมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้บ่อยขึ้น อาการอาจไม่หนัก แต่จะมีลักษณะที่เป็นๆหายๆสร้างความรำคาญใจให้กับท่านได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษให้มากนะครับ คือในช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะถูกเพศตรงข้าม ใส่ร้ายใส่ความ หรือฟ้องร้องในเรื่องที่ไม่เป็นจริงทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง เสียเวลาในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ท่านยังมีราหูนะครับ ตามที่แจ้งมาแล้วว่าเข้าไปสถิตที่ราศีเมษก่อนหน้านี้ในวันที่ 30 มีนาคม 2565 โดยราหูจะเล็งลัคนาราศีตุลไปเป็นเวลา 18 เดือน ซึ่งท่านสามารถติดตามเรื่องราหูเล็งลัคนาของท่านได้ ทางช่องสาระสำราญที่ทางช่องได้ทำการเผยแพร่ไปแล้ว และยังมีดาวเสาร์รออยู่ที่ราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้ว ก็จะส่งผลดีในด้านการงานการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับอย่างแน่นอน แต่ท่านอย่าประมาทในเรื่องที่ได้เตือนท่านไปแล้วนะครับ คือการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆจากการตรากตรำทำงาน เรื่องบริวารที่อาจทำให้ท่านเสียหายได้ และเรื่องของเพศตรงข้าม ที่จะมาทำเรื่องใส่ความท่าน ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านมีสติ รอบคอบกระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม ท่านก็จะประสบความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนาอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นลัคนาราศีที่2ของตอนนี้นะครับ ก็คือผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพิจิก โดยทั่วไปแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกธาตุน้ำท่านชอบเก็บตัวสงบเงียบ ไม่ชอบวุ่นวายอะไรกับใคร จนแทบจะกลายเป็นคนรักสันโดษ แต่ท่านก็มีความกระตือรือร้นที่จะสร้างความก้าวหน้าสูง ไม่ค่อยจะย่อท้อกับปัญหาอุปสรรคใดๆ พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อยู่เสมอ ไม่ยอมงอมืองอเท้าอยู่เฉยๆ แต่ด้วยความที่เป็นคนเงียบๆนะครับ บางครั้งคนอื่นเลยคิดว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่เย่อหยิ่ง ในวันที่ 8 เมษายน 2565 นี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรย้ายจากราศีกุมภพพันธุ ไปยังราศีมีนภพปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิก และจะสถิตที่ราศีมีนเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี โดยดาวพฤหัสบดียังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วย ก่อนหน้านี้ท่านก็จะมีราหูนะครับ โคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษภพอริตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 ซึ่งเป็นราหูที่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมาก และยังมีดาวเสาร์โคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับรออยู่ที่ราศีมังกรมาประมาณปีเศษๆแล้วด้วย ดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ก็จะเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะและภพปุตตะ เมื่อโคจรย้ายมาสถิตที่ภพปุตตะก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกในสถานการณ์ที่ราหูและดาวเสาร์มารออยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองของท่าน หลังจาก ที่ชาวลัคนาราศีพิจิก มีสถานการณ์ในครรลองชีวิตที่ย่ำแย่มาติดต่อกันหลายปีนะครับ ช่วงเวลาหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายมาแล้ว หากชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใด คิดจะลงทุนในการทำกิจการใดๆ หรือท่านคิดจะขยายกิจการโดยเฉพาะ ในธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้บริการนะครับ การบันเทิงหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงเล็กน้อย ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับผลตอบแทนที่ดี สามารถแสวงหากำไรได้ในระยะเวลาที่ไม่นานนัก แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องจดจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้ของท่านเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าธรรมเกณฑ์ ดังนั้นธุรกิจหรือการประกอบกิจการใดๆของท่าน หรือการปฏิบัติหน้าที่ในงานที่ท่านได้รับมอบหมายนั้น ท่านจะต้องยึดในหลักความถูกต้อง ในระเบียบข้อบังคับ กฎหมายที่ได้กำหนดเอาไว้ และจะต้องไม่ผิดศีลธรรมอันดีงาม ท่านก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีตามที่ท่านปรารถนาอย่างแน่นอน ดังสโลกโหนโบราณที่กล่าวถึงดาวพฤหัสบดี ที่เข้ามาสถิตเป็นห้ากับลัคนาว่า เป็นห้าเพราะปีชาให้ลาภาโดยสบายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านมีโอกาสลูกหลานจะนำความสุขความสำเร็จมาให้ท่านได้ชื่นชมยินดี ลูกหลานที่ทำงานแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือ ลูกหลานท่านอาจจะมีทายาทมาให้ท่านได้ร่วมยินดี ส่วนท่านที่ลูกหลานยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนอยู่ ลูกหลานของท่านก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการศึกษาสูง อาจจะมีโอกาสได้รับทุนการศึกษา หรือมีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ที่มีกำหนดจะมีบุตรในช่วงเวลานี้ ท่าน มีโอกาสที่จะมีบุตรที่ดีนะครับ เลี้ยงดูง่าย มีความประพฤติเรียบร้อย และจะมีฐานะดีในอนาคต เรียกว่าบุตรที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ ก็จะเป็นบุตรที่ เรียกกันว่าอภิชาติบุตรสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเวลาที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรมาเป็นเกษตรที่ราศีมีนเช่นนี้พร้อมๆกับราหูโคจรมาในตำแหน่งที่ดีต่อท่านและมีดาวเสาร์ได้เกษตราธิบดีอีกด้วยจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านต่างๆสูง รวมทั้งมีโอกาสที่จะมีโชคดีจากเพศตรงข้ามด้วยและชาวลัคนาราศีพิจิกต้องเตือนตัวเองไว้อย่างหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญคือสิ่งที่ท่านทำนั้นจะต้องถูกต้องตามระเบียบกฎหมายต่างๆและถูกต้องตามทำนองคองธรรมด้วยเช่นกัน ถ้าท่านทำได้แล้วชาวลัคนาราศีพิจิกท่านจะประสบความสำเร็จความสุขตามที่ท่านปรารถนาทุกประการอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็มาถึงผลกระทบของชาวลัคนา ราศีธนูนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูธาตุไฟท่านเป็นคนที่กล้าสู้ปัญหากล้าสู้ชีวิตไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆมีความระมัดระวังรอบคอบเป็นผู้มีคุณธรรมและความยุติธรรม ชาวลัคนาราศีธนูมักจะใฝ่รู้ในสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เป็นดาวตนุรักษ์และเจ้าเรือนภพพันธุของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายจากราศีกุมภพสหัชชะไปยังราศีมีนภพพันธุของชาวลัคนาราศีธนู ในวันที่ 8 เมษายน 2565 และสถิตราศีมีนเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี โดยดาวพฤหัสบดียังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่ภพพันธุของชาวลัคนาราศีธนูอีกด้วยนะครับ ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพที่ 4 คือภพพันธุของชาวลัคนาราศีธนูนี้นะครับ เป็นเกณฑ์พิเศษเกณฑ์หนึ่งในทางโหราศาสตร์เรียกกันว่าปทุมเกณฑ์ ตำราโหรโบราณท่านยกย่องให้เป็นเกณฑ์ทางโหรที่ดีมากเกณฑ์หนึ่ง ดวงชะตาใดได้เกณฑ์นี้โบราณอาจารย์จะยกย่องว่าเป็นดวงชะตาที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะเป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั่วไป ไม่เป็นที่รังเกียจใดๆเลยจะได้รับการยกย่องให้สูงส่งขึ้น เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมฉลาดเฉลียว ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาเป็นเกษตรราศีมีนภพพันธุนี้ จะช่วยให้บังเกิดโชคลาภความสำเร็จในการประกอบกิจการงานชาวลัคนาราศีธนูจะสามารถสร้างตัวให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา มีโอกาสจะได้รับทรัพย์สินมรดกเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นรถหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆซึ่งจะส่งเสริมให้ความดีแก่เจ้าชะตาเป็นอเนกประการ นอกจากนี้นะครับชาวลัคนาราศีธนูท่านจะทำการติดต่อหรือทำธุรกิจการงานใด ก็จะได้รับความสำเร็จญาติผู้ใหญ่นะครับให้ความช่วยเหลือให้ท่านเป็นปึกแผ่นมั่นคง มีความสุขในการใช้ชีวิต ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสมีบ้านเรือนใหญ่โตสมฐานะของท่าน ชาวลัคนาราศีธนูที่ในช่วงนี้มีความต้องการจะซื้อขายที่ดิน ท่านก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนานะครับในการค้าขายที่ดินในช่วงเวลานี้ ลาภผลเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงหรือความสำเร็จใดๆที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับมาในช่วงเวลานี้ จะทำให้ท่านเป็นที่ยอมรับในวงกว้างและแวดวงสังคมชั้นสูง และสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านจะได้มาโดยที่ชาวลัคนาราศีธนูไม่คาดฝัน และสิ่งที่ท่านได้มาก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนู แบบที่ท่านไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน ชาวลัคนาราศีธนู บางท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือชาวลัคนาราศีธนูที่ในช่วงเวลานี้ ท่านมีดาวพฤหัสบดี เป็นกาลกินีจรนะครับซึ่งจะทำให้สิ่งที่ท่านควรจะได้เช่นเดียวกับชาวลัคนาราศีธนูท่านอื่นๆ ก็จะกลายเป็นไม่ได้ หรือเกิดเป็นผลเสียกับท่านไป ชาวลัคนาราศีธนูจึงควรตรวจ พื้นดวงชะตาเดิมของท่านให้ดีเสียก่อน แต่ถ้าชาวลัคนาราศีธนูตั้งมั่นในศีลธรรมอันดีงามใช้ชีวิตอยู่ในทำนองครองธรรมท่านก็จะผ่านช่วงกาลกินีจรไปได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อมีราหูย้ายมาลอยที่ราศีเมษมีดาวเสาร์ลอยอยู่ที่ราศีมังกรอยู่แล้ว ชาวลัคนาราศีธนูเมื่อดาวพฤหัสบดี ย้ายมาเป็นเกษตรที่ราศีมีน ท่านก็จะมีครรลองชีวิตที่มั่นคงขึ้น ทั้งทางด้านการเงิน ทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ การงานนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เพียงแต่ท่านอย่าใช้ชีวิตให้ตกอยู่ในความประมาทนะครับ ถ้าท่านทำได้แล้วชาวลัคนาราศีธนูก็จะประสบกับความสุขความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ในตอนหน้านะครับก็จะเป็นผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีต่อชาวลัคนาราศีที่เหลืออีก3ลัคนาราศีนะครับ คือชาวลัคนาราศีมังกร ราศีกุมและราศี ชาวลัคนาราศีมีนนะครับสุดท้าย ท่านสามารถที่จะติดตามกันได้นะครับทางช่องสาระสำราญนะครับสวัสดีครับ